Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟของตู้เย็นนะครับ เนื่องจากหลอดไฟของผมเนี่ย ตู้เย็นของผมเนี่ย มันขาดนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราก็จะมาดูนะครับนี่นะครับ พอเวลาขาดเนี่ย มันจำเป็นนะครับต่อเวลาที่ว่าเรารีบๆเนี่ยมันก็มืดนะครับ อ่ะนี่เราก็จะทำการเปลี่ยนนะหลอดไฟนะครับ หลอดไฟของผมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เราก็ต้องถอดเกะนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยใครๆก็เปลี่ยนได้หมดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ครับที่ว่าคนที่ว่ายังไม่รู้นะครับ หรือว่ายังไม่กล้าทำด้วยตัวเองนะครับ อ่ะ นี่นะครับผมจะเปิดแฟลชให้ดูนะครับ หลอดไฟมันอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะถอดของเดิมออกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆนะครับ เราก็หมุนทวนเข็มนะครับ อ่า หรือว่าหมุนทางซ้ายนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ไม่ต้องซีเรียสนะครับ หลอดนี้มันน่าจะเป็นแบบหลอด เป็นกระแสไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยก่อนที่ว่าผมจะมาดูเนี่ย ผมก็เช็คตัวสวิตช์แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ได้ซื้อหลอดไฟตัวใหม่มานะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ทำการใส่กับกลับคืนที่เดิมนะครับ วิธีการใส่ก็หมุนตามเข็มนะครับ หรือว่าหมุนทางขวานะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ พอเวลาเราหมุนสุดเนี่ย หลอดไฟมันจะติดเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ นี่นะครับ อ่า เพราะไอตัวประตูเราไม่ได้เปิดนะครับ สวิตช์นี้นะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟแบบง่ายๆนะครับ เผื่อแม่บ้านนะครับ มีเหตุฉุกเฉินหลอดไฟขาดแบบนี้ ก็ถอดของเดิมแล้วก็เอาไปเทียบกับร้านค้านะครับ ว่าจะเอาหลอดไฟนะครับ แบบตามของที่ว่าเราพาไปตัวอย่างนะครับ ทีนี้เราก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ อ่า ก็เป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลอดไฟนี่มันจำเป็นนะครับ เวลาเรารีบๆเนี่ยครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านอื่นๆนะครับ มาแบ่งปันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ